พี่น้องว่าเมนูหยังที่เกี่ยวกับไข่ที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิต สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้ว อุ๋งอิ๋งชอบไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวนี่ก็ต้องเป็นไข่เจียวแบบว่าเฮ็ดจากเตาถ่านเด้อจ้า มื้อนี้นำเสนอไข่เจียวจ้า มื้อนี้เชฟผู้ชำนาญการก็คือคุณสำราญบาร์เบอร์นั่นเอง กระทะฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกระทะให้ฮ้อนๆ เดือดๆ จ้า ได้เวลาที่รอคอยแล้ว กระทะเดือดแล้ว กะใส่ไข่ลงไปเหยาะเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง ฮ้อนแล้วป๋า ใส่ไข่ลงไปได้เลย สูตรนี้บ่ต้องใส่กระเทียมดอกจ้า เพราะว่าแซ่บแน่นอน เชฟแซมบอก ไข่เจียวนี่สิกินกับหยังกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวกะแซ่บ กับข้าวเจ้ากะแซ่บจ้า ที่สำคัญต้องใส่ปากนะคะ <laughs> เชฟกะอิมพอร์ตมาแต่ประเทศจังหวัดเลยพุ้นเด้จ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เชฟสำราญหรือสำราญบาร์เบอร์ของเรานั่นเองจ้ะ กว่าสิได้กินนะคะ เต้นย้อนอยู่หั่นล่ะพี่น้อง
เอาควงกระทะด้วยวะ ควงกระทะด้วย ลีลา ลีลาดี ลีลาดี เอา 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 เชฟสำราญบาร์เบอร์ เออ
เชฟแซมว่าบ่แล้วง่ายดอก ทอดไข่หม้อนี่ เทิงเต้นเทิงย้อนใส่อึ่งอ่างอยู่หั่นล่ะ เชฟแซมก็เลยต้องมาโชว์สกิลในการควงกระทะ ควงไข่ นี่แหละจ้า หน้าตาไข่เจียวของเชฟแซมและป๋าสำราญบาร์เบอร์